สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มินพามาดูบ้านเดี่ยว Centro พุทธบูชาพระราม2หลังนี้ขายด่วนนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นเจ้าของใจดีแถมให้นะคะ แถมยังใจดีล้างแอร์ฉีดปลวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูรอบตัวบ้านกันค่ะ ตามมินขึ้นมาดูชั้น 2 กันนะคะ มาเริ่มกันที่ห้อง Master Bedroom ห้องใหญ่กว้างทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้า built-in และห้องน้ำในตัว เปิดระเบียงออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้า ดีสุดๆไปเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องนอนเล็กอีก 2 ห้องนะคะ โครงการนี้ทำเลเดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเพียง 15 นาทีถึงทางด่วน
ทาง
ใกล้โรงเรียนรุ่งอรุณ ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้มหาวิทยาลัย
ค้า
และโรงพยาบาล โครงการคุณภาพจาก AP หลังนี้ของใจดีแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลัง
เจ้า
ราคาเพียง 6,500,000 บาท ใครที่กำลังตัดสินใจรีบติดต่อมินมาเลยนะคะ หลังนี้ขายด่วนค่ะ